สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับ ยี่สิบเอ็ด มกราคมแล้วนะฮะวันนี้ฤกษ์งามยามดีครับมีสั้นๆนะฮะคือช่วงแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้านะครับฉะนั้น บางคนยังไม่ตื่นเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบตื่นเช้านะครับสิ่งที่จะทำได้นะครับในช่วงนี้คือมันเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่สมัครงานคือพิมพ์แล้วก็ enter แล้วก็ส่งเมลนะครับอ่าคือมันช่วงยุคปัจจุบันไม่ค่อยได้ออกไป เอ่อเรียกว่าสมัครงานนะครับยุคปัจจุบันเขาก็เลยใช้ส่งทางเมลก็เรียกว่าเริ่มส่งนะครับในเวลาช่วงตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้านะครับสมัครงานตั้งราคาสินค้าใหม่นะครับเปิด ธุรกิจกิจกรรมส่วนตัวเปิดการขายของออนไลน์นะครับแล้วก็ตั้งชื่อใหม่บางคนอาจจะเปลี่ยนชื่อเฟซชื่อเพจชื่อ ไอ จี ของตัวเองอะไรประมาณนี้ครับก็ได้นะครับอะไรที่เกี่ยวกับชื่อของเราของกิจการของเรานะครับนี่คือสิ่งที่ทำได้นะครับในช่วงวันนี้ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้านะครับโอเคนะครับต่อมาเรื่องของอ๋อวันนี้เลขก่อนต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่เลขเรื่องของสีนะฮะสีมงคลเสริมดวงนะฮะบางคนถามว่าปีนี้สีอะไรนะครับอันนี้คือภาพโดยรวมนะครับบางคนอาจจะไม่ได้มาดูดวงทุกวันหรือบางคนอาจจะดูดวงรายเดือนนะครับแต่ว่าอยากรู้สียืนพื้นของตัวเราทั้งปีนี้นะครับบางคนอาจจะ จะได้ซื้อเคสโทรศัพท์ได้ถูกเฉพาะปีนะครับเพราะว่าบางคนบอกสีรายวันมันจะเปลี่ยนเคสรายวันก็กระไรอยู่มันจะเปลี่ยนกระเป๋ารายวันก็กระไรอยู่นะครับบางคนจะซื้ออะไรที่แบบเป็นเป้เป็นอะไรพวกนี้ก็เรียกว่าใช้สีแต่ละราศีนะครับก็อยู่ในนี้ครับลองไปพิมพ์ดูนะฮะสีเสริมดวงทั้งสิบสองราศีปีเสือเนี่ยพิมพ์แบบนี้ก็จะเจอครับสีเสริมดวงทั้งสิบสองราศีปีเสือนะครับอืมโอเคนะ อ่าแล้วก็เลขมงคลนะครับในช่วงนี้นะ มีดังนี้ครับอืมเริ่มที่เลขสามนะฮะเลขสองนะครับอ่าสาม สองอีกแล้วนะเหมือนกับเมื่อวานเลยแล้วก็เลขต่อมาครับคือเลขห้านะครับแล้วก็เลขเจ็ดนะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขแปดครับส่วนสีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้ครับสีแรกเลยครับคือสีเหลืองนะครับเน้นเหลืองเลยนะสีที่สองคือสีชมพูนะครับสีที่สามคือสีส้มนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้คือสีแดงนะฮะส่วนสีที่เลี่ยงๆหน่อยนะฮะในวันนี้คือสีดำนั่นเองนะครับประมาณนี้แหละนะ โอเคนะครับ อ่าเออ คนถาม นี่ ผมมีไม่ได้โฆษณานะผมชอบทานไอ้นี่ครับวันนี้คือมีของตุนมีของตุนนี่มีนะฮะของตุน นี่ ช็อกโกแลตนะครับแต่ว่าผมต้องบอกว่าช็อกโกแลตเวลาทานของผมจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่ามันช็อกโกแลต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันไม่หวานมันจะไม่หวานเลยนะมันจะไม่มีเยอะเลยน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะฉะนั้นใครที่ชอบทานช็อกโกแลตจะนึกถึงมันน้องมันต้องหวานอร่อยใช่ไหมของผมมันจะขมๆนิดนึงนะครับก็จะจะทานนะครับนี่ยี่ห้อนี้อร่อยอร่อยนะครับใครที่ทานได้นะแนะนำนะครับไม่ได้โฆษณาเขานะเห็นดูว่าอะไรอร่อยนะครับนี่ยี่ห้อนี้นะจิ๊บนี่ชอบทานนะครับแต่ว่ามันขมนะฮะมันขมมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลนะฮะไขมัน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะพวกนี้พวกไขมันพวกพลังงานอย่าไปเสียเลยผมว่าเราเดินนิดนึงก็หมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ตัวมันช่วยเรื่องของโรคหัวใจได้นะข้อดีของที่ทานนะครับหนึ่งมันช่วยเรื่องของเรียกว่าปรับปรุงเรื่องโรคหัวใจแล้วก็พวกเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดสมองนะครับยุคปัจจุบันคนมักจะมีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดสมองนะแล้วก็เส้นเลือดหัวใจถูกไหมฮะเดี๋ยวได้เดี๋ยวเราได้ข่าวนู่นนี่นั่นก็ป่วยอีกแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยช็อกโกแลตช่วยได้นะแต่ว่ามันต้องเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับหรือว่าช็อกโกแลตแบบ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะขมนะต้องบอกก่อนว่าใครที่ไม่ถนัดในการทานก็จะทานยากหน่อยนะครับแต่ผมทานวันหนึ่งประมาณเท่านี้นะฮะแล้วมันช่วยเรื่องของหน้าหน้าใสด้วยนะเอออันนี้เคล็ดลับนะฮะ ทานทานมานานแล้วนะฮะมันช่วยเรื่องของผิวพรรณนะฮะแล้วก็มันมีสารฟลาโวนอยด์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของปรับปรุงเรื่องระบบเลือดนะครับระบบเลือดหรือหัวใจแล้วก็มันมีส่วนเขาเรียกว่าต้านอนุมูลอิสระนะครับป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะยุคปัจจุบันคนทานอาหารเสริมอะไรพวกนี้ผมก็จะไม่ได้ทานอาหารเสริมอะไรเลยผมก็จะเอาพวกนี้นะครับอาหารธรรมชาตินี่แหละนะแต่ช็อกโกแลตก็ใช้ได้ดีนะครับแต่คนนึกถึงช็อกโกแลตก็ต้องของหวานๆผมต้องบอกว่าอย่าไปทานหวานมากนะมันทำให้ป่วยได้หวานเนี่ยมันทำลายเส้นเลือดระบบเลือดของเราครับทำให้เส้นเลือดมันแข็งนะฮะดังนั้นทานหวานมากๆนี่เส้นเลือดมันแข็งนะมันจะ แตกตีบตันได้ง่ายนะครับป่วยได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ได้ง่ายนะครับเพราะเส้นเลือดมันวิ่งทั่วร่างเรานะครับเพราะนั้นมันทำให้ร่างกายอวัยวะต่างๆแต่ละส่วนมันเสื่อมได้แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เส้นเลือดเรานะครับมันยืดหยุ่นได้หรือว่าอีกอย่างนึงคือที่ทานนะครับคือพวกโอเมก้าสามโอเมก้าสามนะครับเนี่ยใช้ได้ดีนะครับสามนะไม่ไม่หกนะฮะถ้าสามเนี่ยทำให้เส้นเลือดยืดหยุ่นนะแต่ถ้าหกทำให้เส้นเลือดเราแข็งขึ้นประมาณนี้นะครับโอเค มาเล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยวเราไปดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็เมถุนครับวันนี้วันศุกร์นะครับก็ต้องเริ่มที่ เมษที่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับวันนี้ยังยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่นะผมว่าถ้าจัดตารางงานดีๆอะไรควรทำก่อนหลังเนี่ยมันจะง่ายกว่าเดิมเยอะแต่ถ้าวันนี้แบบ เบื่อเบื่อเซ็งๆขี้กงขี้เกียจนะฮะแล้วก็จัดตารางงานแบบไม่ได้ตั้งใจนักนะครับวันนี้จะยุ่งยุ่งวุ่นนะครับฉะนั้นอย่าไว้วางใจใครมันจะมีใครบางคนที่ทำงานนะฮะหรือว่าทำร่วมทำงานร่วมกับเรานะแล้วเขาไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานก็เลยทำงานแบบหลุดตกหล่นผิดพลาดทำงานแล้วมีปัญหากระจุกกระจิกอย่างต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆนานาครับในช่วงวันนี้จะ บอกว่ามันวุ่นๆเนาะจะบอกว่าหนึ่งไม่ค่อยมีเวลาสองนะครับเหมือนกับว่างานด่วนเข้ามาตลอดสามนะครับมีดวงเกี่ยวกับคนทำงานทำให้งานมันล่าช้านะครับนี่คือปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานาของวันนี้นะครับก็มีสมาธิหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมาเรื่องการเงินนะฮะในวันนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องครอบครัวแล้วค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องการเดินทางค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของงานสังคมหรือว่าต้องออกไปนัดหมายหรือเจอใครประมาณนี้นะครับก็โอเคนะผมว่าไปก็วันนี้ดีวันนี้เหมาะกับการออกนอกสถานที่นะครับสมมติว่าคนที่จะทำกิจกรรมต่างๆนานานะครับก็เหมาะกับการทำงานนอกสถานที่จริงๆมากกว่าใน ในที่พักหรือว่าในที่ทำงานอีกนะครับถ้าใครที่เลือกได้นะครับเหมาะกับการทำงานนอกสถานที่แล้วก็การไปไหนมาไหนนะครับในระยะนี้ระวังคนกวนประสาทหรือว่าคนอาจจะมีปัญหาบนท้องถนนนะครับวันนี้มีปัญหาอารมณ์หงุดหงิดไม่ค่อยจะบันเทิงนักนะครับในเรื่องท้องถนนเท่าไหร่เนาะ แล้วก็หมุนเงินทันนะครับอันนี้ข้อดีหน่อยคือหมุนเงินได้ทันแล้วก็ข้อดีอย่างครับถ้าใครค้าขายครับวันนี้ ขายได้ขายดีนะเพราะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีสัญญาณดีๆเกี่ยวกับการค้าขายหรือทำธุรกิจนะครับวันนี้เด่นเรื่องของการทำการค้าหรือว่าการทำธุรกิจแล้วก็การเริ่มต้นเปิดเปิดตลาดใหม่ๆเปิดเส้นทางใหม่ๆแล้วก็เริ่มต้นการปรับเปลี่ยนแผนการแผนงานนะครับวันนี้ดีนะครับส่วนความรักนะครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดเลยนะฮะความรักวันนี้เป็นวันที่ดีเหมาะกับการใกล้ชิดแนบสนิทหรือว่าจะจีบกันจะคุยกันจะไปมาหาสู่กันจะนัดหมายกันจะทำอะไรด้วยกันนะครับคือมันมีกิจกรรมที่ทำแล้วมันมีความสุขนะครับแล้วก็ใครที่คาดหวังนะครับเรื่องของความรักวันนี้พอได้อยู่นะเรียกว่าวันนี้เหมาะกับการใกล้ชิดหรือคุยในเรื่องที่เราอยากคุยก็ได้นะครับโอเคเนาะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับในวันนี้เป็นวันที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนังนะครับ ผดผื่นคันผิวหนังเป็นภูมิแพ้เป็นลมพิษนะครับหรือว่าบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับมีรอยขีดข่วนนะครับหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องผิวหนังอย่างแรกครับอย่างที่สองคือช่วงนี้จิตตกนะครับตรงนี้มันมีจิตตกคือเงาเงานะครับมันมีอยู่ดีก็วูบเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ทำอะไรก็ร่าเริงสนุกสดใสนะครับแต่อยู่ดีนะครับมีอาจจะมีบางชั่วโมงหรือว่าบางนาทีนะครับที่อยู่ดีจิตตกวูบนะครับฉะนั้นพยายามปั๊มตัวเองขึ้นมาหน่อยนะครับวันนี้มันเหนื่อยมันท้อมันล้าเอาจริงคือเราอาจจะทำงานหรือว่าเครียดมาทั้งสัปดาห์นะครับมันก็เลยท้อล้าพยายามปั๊มตัวเองขึ้นมาแล้วกันนะฮะ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของถ้าอยู่ในวัยสวครับวันนี้คือกรดไหลย้อนครับกับเรื่องของเหนื่อยง่ายครับฉะนั้นอย่าทำอะไรที่เหนื่อยเยอะเกินแล้วกันนะวันนี้นะ โอเคครบต่อมาชาวราศีพฤษภบ้างนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีนี้เป็นราศีที่มีดวงเดินทางระยะสั้นๆนะคุณอาจจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับมีโอกาสจะไปในที่ที่เราอยากไปนะครับมีโอกาสจะไปทำอะไรที่เราอยากทำนะครับมีแนวโน้มที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จดีมีโอกาสที่จะทำแล้วมีคนนิยมชมชอบนะครับสมมติว่าใครค้าขายใครทำกิจกรรมใคร present งานนะวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับและวันนี้นะครับมี มุมดาวนะครับมีดาวอุปสรรคหรือว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับปัญหาต่างๆนานาถึงสามดวงที่อยู่ในภพมรณะนะฮะก็ต้องบอกว่าระยะนี้ทำเอาโปรเจกต์เก่าๆงานเก่าๆมาทำได้ปัญหาเก่าๆที่มันคาราคาซังคุณจะจัดการหรือเคลียร์ก็ได้นะครับปัญหาอะไรที่มันยากๆในช่วงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะทำแล้วสำเร็จนะครับมีโอกาสที่จะจะบอกว่า คนช่วยเหลือนะครับประมาณนี้ได้นะครับหรือว่ามีดวงเกี่ยวกับการใช้เงินในของจุกจิกนะครับซื้อของส่วนตัวซื้อของให้คนที่รักซื้อของให้ลูกเราให้สัตว์เลี้ยงเรานะครับให้แฟนเราคือมันเป็นค่าใช้จ่ายกระจุกกระจิกเล็กน้อยแต่ก็โอเคนะไม่เคยมีอะไรที่มันซีเรียสแล้วก็ดีนะครับในช่วงวันนี้คือเงินกับงานพอที่จะแก้ปัญหาได้แล้วกันนะถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามานะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักวันนี้เป็นค่อนข้างจะดีอย่างนะครับวันนี้ในการพูดคุยนะฮะแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับถ้าหลักๆคือตัวแฟนเราป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวอย่างหนึ่งคือช่วงนี้แฟนเครียดๆนะครับมีความกังวลหรืออย่างหนึ่งเป็นเป็นช่วงที่แฟนเรามีความเรียกว่ามีปัญหานะครับเรื่องส่วนตัวของเขานะครับเรื่องงานเรื่องงานอะไรของเขานะฮะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ให้กำลังใจกันแล้วก็ช่วยเหลือกันและกันอย่างใดอย่างใดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งได้ยิ่งดีเออประมาณนี้นะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ เออสุขภาพร่างกายนะครับในวันนี้นะฮะสิ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือท้องผูกท้องเสียนะครับระวังเรื่องของอาหารการกินการกินอะไรก็ตามจะทำให้ป่วยได้ง่ายๆนะครับถ้ากินมากแล้วก็บางคนอาจจะกินในของที่มันแพ้หรือว่าของที่ทานเยอะเกินนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังปริมาณการกินของเราด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ในใบสวนะครับวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือขี้หลงขี้ลืมวันนี้จะลืมนู่นนิดนี่หน่อยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็ช่วงนี้ระวังเรื่องของปลายประสาทอักเสบด้วยนะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อจะบอกว่า หงุดหงิดกับคนในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นแฟนเราหรือว่าลูกเราหลานเราอะไรประมาณนี้ครับคืออาจจะดื้อๆหรือทำอะไรไม่เป็นระเบียบขวางหูขวางตาอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับฉะนั้นอย่าไปซีเรียสนะผมว่าเรา เรียกว่าอยู่ในมุมหรือช่วงเวลาของความสุขจากนี้ไปมากกว่านะครับอะไรที่มันคิดแล้วทุกข์ช่างมันนะครับมันเป็นเรื่องของตัวของนั่นเองนะครับเดี๋ยวมันก็ไปเดือดร้อนด้วยนิสัยแบบนี้นะครับไม่เป็นระเบียบเดี๋ยวก็มีคนว่ามันเองอะไรประมาณนี้ครับคือพยายามบงปรงกับเรื่องของคนรอบตัวบ้างก็จะดีนะครับโอเคต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงนี้ครับคนราศีเมถุนดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะฮะและช่วงนี้ดาวพุธอยู่คู่กับดาวอังคารและก็ดาวพระศุกร์นะครับมันหมายถึงนะครับดาวพุธอยู่คู่กับดาวอังคารช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดง่ายมีเรื่องให้แบบหนักอกหนักใจหรือว่ามีปัญหาส่วนตัวแล้วมีปัญหาเรื่องของครอบครัวนะครับเข้ามาพร้อมๆกันแล้วก็เรื่องของงานด้วยนะครับทำให้ต้องแก้ปัญหาทำให้ต้องใช้ไหวพริบในการประสานนะครับรอยร้าวนะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงานด่วนปุบปับฉับพลันหรือว่างานที่เราทำอยู่มันเกิดเรื่องเกิดราวพอดีขึ้นมาในช่วงนี้นะฮะแต่ว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ครับดาวพุธนะครับตอนนี้อยู่คู่กับดาวศุกร์อีกดวงหนึ่งเขาเรียกคู่นี้คู่เสริมกันนะฮะฉะนั้นอะไรที่แบบเหนื่อยๆท้อๆล้าๆเดี๋ยวมีทางแก้ทางออกแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็มีวิธีที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นได้ฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าวันนี้ยุ่งๆพอสมควรแล้วก็ใช้ไหวพริบพอสมควรแล้วก็ สุดท้ายจะแก้ปัญหาได้เนี่ยมันอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของการเงินนะครับค่าใช้จ่ายนะวันนี้เป็นเรื่องของการเดินทางค่าใช้จ่ายเรื่องของสังคมค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของการให้หรือว่าต้องออกหรือจำเป็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของใครรอบตัวของเรานะครับอาจจะเป็นเงินทำบุญนะครับเป็นเงินที่ต้องช่วยคนคนที่เป็นเงินที่ต้องพาไปไหนมาไหนหรือว่าเป็นคนที่เลี้ยงกับใครอะไรประมาณนี้ครับเลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับคือมันเป็นค่าจุกจิกมากกว่านะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายเอาความรักก่อนนะครับในช่วงนี้มุมดาวความรักคนโสดนะครับระยะนี้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาคุยคุยกับใครอยู่ก็ต้องตั้งข้อสังเกตและคอยจับตาดูดีๆนะอย่าเพิ่งรีบตกลงปรงใจไวเกินนะหรือบางทีเขาอาจจะมีพลักฐานไฟเก่ามันปะทุเกิดมาก็ได้นะครับเรียกว่าช่วงที่คบเราเขาเลิกแล้วแต่ว่าพอคบกันไปสักระยะหนึ่งอยู่ดีเขาก็กลับมาเนี่ยมันก็กลายเป็นแปลกๆถูกไหมอ่าอันเนี้ยคือเราต้องจับตาดูดีๆแล้วกันให้ไม่ใช่ต้องเจอทุกคนนะเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับคนโสดก็ต้องระมัดระวังกักๆนิดนึงนะอย่าเพิ่งรีบปลกลงปรงใจแล้วกันส่วนคนที่มีคู่มีแฟนความรักวันนี้ค่อนข้างดีครับในการพูดคุยในการแก้ปัญหาหรือทำอะไรให้แก่กันและกันนะครับวันนี้เป็นวันที่ ใช้เวลานะครับพอจะ พึ่งพาใส่ได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องกว่าจะใช้เวลาต้องพูดปักเปียกปักแฉะหน่อยนะครับมันจะใช้ คายอารมณ์ใช้อารมณ์เยอะหน่อยแล้วกันนะครับในการพูดคุยในการ ขอให้ทำอะไรให้ประมาณนะครับมันต้องมีความลำบากในระดับหนึ่งกว่าจะสำเร็จต้องบอกอย่างนี้ครับคือไม่ได้แบบมาง่ายๆนะฮะนี่คือเรื่องความรักส่วนคนที่ เรียกว่าสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังคือหนึ่งกรดไหลย้อนที่สองครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปวดเข่าปวดขานะฮะและเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับในช่วงวันนี้ปัญหาเกี่ยวเรื่องกระดูกนะครับปวดข้อปวดเข่านะครับปวดข้อเท้านะครับหรือว่าปวดกระดูกสันหลังนะครับคือมันเมื่อยประมาณนี้ครับคือมันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยนะบางทีน้ำหนักตัวทำให้ป่วยได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับมาดูบทสรุปนะครับคนราศีเมษนะครับในช่วงวันนี้กิจกรรมมีความคืบหน้าหลากหลายอย่างครับมีกิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างในวันนี้คือยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรแหละแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆหรือว่าทำเนี่ยผลงานที่เราตั้งใจทำได้ด้วยดีแต่ว่าคนนะครับอาจจะทำให้งานยุ่งๆหรือว่างานมันล่าช้าหน่อยนะครับก็ต้องค่อยๆแก้ปัญหากันไปด้วยใจเย็นๆนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของเสน่ห์คนราศี ราศีเมษเออบอกแหมมีคำว่าเมษตัวเบลเลอร์อยู่ในหัวอ่ะอย่างอย่างแรกครับเสื้อผ้าครับวันนี้เสื้อผ้าสีสันนะครับจะบอกว่าสี two-tone สองสีนะครับวันนี้ดีนะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะครับวันนี้เรียกว่าหน้าตาวันนี้แต่งหน้าให้แบบเข้มๆได้นะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อมา ชาวราศีพฤษภนะครับจะบอกว่าคนราศีพฤษภนะครับในระยะนี้นะครับมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเงินนะครับเป็นพิเศษนิดนึงคือค่าใช้จ่ายก็จุกกระจิกเล็กน้อยเหมือนอย่างที่บอกครับว่ามีดวงของการเดินทางระยะสั้นหรือไปไหนมาไหนนะครับก็ประสบความสำเร็จดีเพียงแต่ว่าจะมีเวลา ไม่มากนักนะครับในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องรีบเร่งหน่อยแล้วกันนะเพราะฉะนั้นมันถูกบีบด้วยเวลาด้วยเงื่อนไขอะไรบางอย่างในของวันนี้นะครับฉะนั้นก็ต้อง พยายามเร่งสปีดนิดนึงในงานนะครับแล้วก็เสน่ห์คนราศีพฤษภวันนี้เสื้อผ้านะฮะสีสันสว่างสดใสเข้าไว้รวมไปถึงเรื่องของการแต่งหน้าวันนี้แต่งอ่อนๆนะครับประมาณนี้แหละ โอเคต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับวันนี้กิจกรรมที่ทำนะครับจะว่าไปก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ ยังมีเหมือนเดิมนะครับอย่างหนึ่งคือต้องเตือนนะครับเตือนบ่อยๆหน่อยว่าคนรอบตัวคนใกล้ตัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เรารู้จักรู้จักนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนสนิทสนิทของเรานะครับป่วยไข้ไม่สบายระวังเรื่องโควิดระวังโรคประจำตัวของท่านนะครับอาจจะมีเรื่องของการที่ท่านป่วยนะครับแล้วเราก็ห่วงประมาณนี้ฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้องดูแลคนใกล้ชิดของเราด้วยนะครับแล้วก็เสน่ห์คนราศี เมถุนนะครับในช่วงนี้เสื้อผ้านะครับเน้นเน้นนะครับสีเข้มๆเข้าไว้เลยนะใช้ความเข้มๆเข้าไว้จะดีเป็นพิเศษครับแล้วก็วันนี้แต่งหน้าก็แต่งแบบอ่อนๆนะครับนี่คือ เรื่องราวนะฮะของสามราศีนะครับก็ต้องขอบคุณที่ตามนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วก็ บางคนก็ฟังคลิปนี้กลางคืนพอดีครับนอนตื่นสายได้ก็ขอให้นอนสบายๆนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนานะบางทีอะไรที่มันทุกข์ใจไม่สบายกายใจนะครับฟังเสร็จก็วางๆทิ้งไว้นะครับแล้วก็นอนแบบคนโล่งๆบ้างนะครับพยายามนอนแบบไม่ไม่คิดอะไรในเรื่องที่มันทุกข์นะครับระหว่างนอนบ้างเดี๋ยวมันฝันร้ายนะครับแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปนี้ครับในช่วง วันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ฟังคลิปนี้เออใครที่ฟังคลิปนี้ปกติมันต้องลงคืนวันพฤหัสเนาะแล้วก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันศุกร์นะครับทำอะไรสิ่งใดของวันนี้ก็ขอให้สำเร็จนะทำอะไรก็พยายามระมัดระวังนิดนึงนะช่วงนี้คนหลอกลวงคนโกงแล้วก็คนผิดคำพูดเยอะนะครับลาไปก่อนเอาการสื่อสารต้องระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดหรือว่าอินเทอร์เน็ตล่มหรือว่าเรื่องของแบงก์โทรศัพท์นะครับอาจจะโอนในวันหรือเวลาที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับอาจจะติดขัดเพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมไว้ด้วยนะครับโอเคลาไปก่อนครับเป็นกำลังใจเสมอครับสู้ๆครับสวัสดีครับ